กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้นะคะมาเจอกันสายนิดนึงเพราะว่าวันนี้ติดภารกิจนะคะ พี่ๆก็ วันนี้ค่ะมีวัตถุมงคลหลากหลายรายการเลยเนาะมาให้พี่ๆได้ชมให้ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะคะเผื่อ EP นั้นๆเนาะมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่พี่ๆตามหาหรืออยากเช่าหาอยู่ ก็สามารถทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลย ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ เน้นย้ำกันทุกๆคลิปทุกๆ EP นะ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0620890157 ค่ะ สะดวกรวดเร็วทันใจของถึงหน้าบ้านท่านนะคะ สามารถชำระเงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยแล้วกันเนาะ รายการแรกค่ะ ขออนุญาตซูมอีกนิดนึงนะคะพี่ รายการแรกค่ะพี่ขานี้เลย เปิดหัวกันสวยๆเลย เป็นเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่นี่เลย เสาห้าค่ะ นี่2512ค่ะ เส้นเซียนบนเหรียญเนาะนี่ ชมไม่ชอบด้วยใช่ชอบรายการนี้ปิดได้เลยนะคะ พี่ขานี่เลย พระครูวิริยกิตติ หลวงปู่โตะนะคะพี่ รายการนี้ค่ะแคปรูปภาพค่ะ รายการที่1นะ ต่อไปรายการที่2ค่ะ เป็นเหรียญดอกไม้แบบนี้นะคะนี่ เป็นเหรียญดอกไม้นะคะ พระครูสุดสมุทรธรรมสุนทรนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นยันแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นยันแบบนี้ เป็นผิวกระไหล เป็นผิวทองแดงเนาะพี่นะนี่ จุดไข่ปลานะคะนี่รอบๆเลย เป็นเหรียญดอกไม้แบบนี้นะคะ EP นี้นะคะ EP ที่443ค่ะพี่ๆรายการที่2ค่ะ รายการนี้รายการที่2นะ ต่อไปค่ะไปกันเรื่อยๆเลยนะคะ รายการที่3ค่ะ พี่เป็นพระสมเด็จเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะ น้องขออนุญาตใช้เม็ดใช้กล้อง2เม็ดแร่เนาะพี่เนาะนี่ นี่รายการนี้ค่ะสวยค่ะพี่ดู กล้องนิสาส่องแสงนี่ เผื่อถูกใจนะคะสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่3เนาะ ต่อไปค่ะพี่รายการที่4ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากเคาะจอเคาะใจให้น้องนิดนึงเนาะฝากเคาะจอเคาะใจให้น้องนิดนึงนะคะฝากกดไลค์ให้น้องด้วยนะ กดไลค์คลิปได้เลยนะคะพี่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกครั้งที่พี่กดติดตามนะทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลย รายการนี้ค่ะนี่สวยๆเหมือนกันนะเนื้อหา วันนี้มีมา3รายการพี่พระสมเด็จ สวยนะคะ ถูกชะตาสามารถปิดได้เลยนะคะแต่ถ้ายังไม่ถูกใจผ่านก่อนได้เนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่4ค่ะต่อไปรายการที่5ค่ะพี่ นี่ รายการที่5นะเป็นเนื้อหาแบบนี้เนาะนี่ รายการที่5เนื้อหาแบบนี้นะคะ ด้านหลัง รายการที่5ค่ะ ต่อไปค่ะพี่รายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นเหรียญดอกไม้แบบนี้เนาะแต่ว่าปิดทองลงรักแบบนี้นะคะหลวงพ่อแช่มค่ะ หลวงพ่อแช่มนะคะสภาพเดิมๆพี่ได้มาแบบไหนไปแบบนั้นนะสภาพเดิมๆเลยสวยๆเลยพี่เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะเป็นเหรียญดอกไม้เหมือนกันด้านหลังนะคะพี่เป็นราหูแบบนี้นะ สภาพอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วเนาะนี่เนาะ การันตีค่ะพระของน้องเป็นพระบ้านนะคะแต่ว่าแท้ไม่แท้รบกวนพี่ๆพิจารณาได้เลยเนาะพี่เนาะถ้ายังไม่ถูกใจสามารถเลื่อนผ่านก่อนได้นะคะก็ เหรียญหลวงพ่อแช่มนานๆเจอทีนะพี่นะ สามารถแคปรูปภาพได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่6ค่ะ ต่อไปค่ะพี่รายการที่7นะคะเป็นเหรียญนี้เลยหลวงพ่อเนื่องค่ะหลวงพ่อเนื่องนี่นานๆเจอเหมือนกันเนาะพี่เนาะ ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชานะคะหรืออยากเก็บไว้นะคะสามารถทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลย เป็นเหรียญนี่ ไฟแบบนี้เลยพี่ดู ด้านหลังนะคะพี่เป็นหลังยันห้าอย่างนี้เลย แล้วก็มีนี่สสพศ2500นี่ รับผลพูนทวีเหรียญหลวงพ่อเนื่องค่ะเหรียญหลวงพ่อเนื่องค่ะรายการนี้จมูกเปิดๆไปนิดนึงเนาะพี่เนาะสวยๆเลยอะนี่แคปรูปภาพแสงตกกระทบนะคะพระของน้องการันตีตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนสามารถขอพี่ไปรษณีย์กรีดกล่องแกะดูก่อนได้น้องแพ็คพัสดุไปให้อย่างดีพันกันกระแทกทุกองค์นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่7ค่ะต่อไปรายการที่8นะคะนี่เลย ต้องขออนุญาตดันขึ้นนิดนึงเนาะ สักครู่นะคะวันนี้มีหลายรายการเลย ก็ใครที่ว่างเว้นจากการทำงานสามารถเข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยมีเยอะมากพระบ้านนะคะพี่ๆแต่ละรอบแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันเนาะใหม่เก่าก็ค้าเขากันไปนะคะบางวันรายการนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญโล่ค่ะเหรียญโล่แบบนี้นะคะพี่สมาคมนักเรียนเก่า พณิชยการร่วมกับวิทยาลัยพณิชยการพระนครจัดทำเป็นที่ระลึกค่ะพี่ในโอกาสสร้างอนุสาวรีย์นะคะกรมหลวงชุมพรเนาะ รายการนี้นะคะปีเก่าปีลึกปี2515นะพี่ชมโอ้โหสภาพเดิมๆเลยพี่ผิวหิ้งๆเดิมๆเลยนะรายการนี้เนาะ นี่เลยใครสนใจอยากเช่าบูชานะคะหรือตามเก็บอยากเก็บอยาก มีไว้นะคะสามารถแอดมาได้ที่ 0620890157 น้องโบบารมีพระเครื่อง standby รอรับสาย standby รออ่านไลน์อยู่เนาะพี่น้อง add ไลน์มาได้เลย เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะคะ รายการนี้รายการที่8ค่ะพี่ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9ค่ะพี่เป็นเหรียญเนาะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะสภาพเดิมๆค่ะพี่ ผิวนี้เป็นผิวเนื้อทองแดงนะคะนี่ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันแบบนี้แล้วก็มีพศเนี่ย2485นะคะพี่ผิวเดิมๆผิวหิ้งๆเลยนะผิวหิ้งๆสวยค่ะ สวยค่ะพี่นี่เหรียญมีความบางนิดนึงเนาะพี่ <coughs> ความชอบนะคะแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชานะคะบูชาไว้ได้เลยให้ลูกให้หลานเนาะเก็บไว้ได้เลยนะคะหรือ เอาไว้ใช้เองก็ได้เช่นกันนะคะพี่ๆรายการนี้ค่ะสวยคมค่ะสวยคมค่ะดู จุดสวยมากใบหน้าใบตานะคะสวยคมพี่ รายการนี้แคปรูปภาพได้เลยรายการที่9ค่ะต่อไปรายการที่10ค่ะเป็นเหรียญโล่เหมือนกันค่ะ เหรียญโล่นะคะพระพุทธไตรรัตนนายกค่ะพี่เป็นพระรูปร่างลักษณะแบบนี้เนาะมีห่วงด้วยวัดพนัญเชิงกรุงเก่าค่ะพี่แล้วก็มีภาษาจีนตรงนี้นะ รายการนี้แปลกตานานๆมาทีเนาะพี่เนาะนานๆมาทีนะคะนี่ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะ ใครสายพระเก่าใครสายพระ กรุงเก่ากรุเก่าเนาะพี่เนาะนี่ดู สวยเลย สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมสวยคมเลย รายการนี้รายการที่10นะขอรูปภาพเพิ่มเติม add ไลน์น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ
1 19890157 ขออนุญาตพูดเบอร์โทรตลอดทั้งคลิปจะได้จำกันได้เนาะพี่เนาะเบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ยกเว้นโอนเงินนะคะพี่คะเบอร์นี้ระวังมิจฉาชีพนะรายการนี้ค่ะแคปรูปภาพได้เลยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะพี่เป็นเหรียญกลมโชคดีค่ะเหรียญนี้มีขนาดประมาณเหรียญ1 บาทนะคะพี่เหรียญโชคดีค่ะพี่เป็นผิวทองเป็นผิวดำๆแบบนี้ผิวไฟแบบเนี้ย นี่ เป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ นี่ มีจุด3จุดเนาะ เหรียญโชคดีค่ะพี่สวยเลยพี่นี่ด้านหลังนะคะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์มาได้เลย เหรียญโชคดีค่ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะพี่รายการที่12เดี๋ยว ขอเป็นเหรียญไปก่อนแล้วกันเนาะพาเนื้อดิน รายการที่12ค่ะพี่เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่เป็น อก เหลาวิหารพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่12ค่ะพี่ แคปรูปภาพได้เลยนะคะต่อไปรายการที่13ค่ะ เป็นเม็ดแตงค่ะพี่เป็นเนื้อเงินเม็ดแตงแบบนี้นะหลวงพ่อทวดนะคะด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิมนะคะเม็ดแตงค่ะพี่นี่ เดิมๆเลย มีรอยตะไบนี่ เม็ดแตงอันนี้เอาไปให้ลูกให้หลานให้ภรรยาได้เลยนะคะพี่เอาไปเลี่ยม ขึ้นคอได้เลย
ยังไง
มีรอยตะไบนี่ ข้างๆ รายการที่13ค่ะต่อไปรายการที่14ค่ะพี่เป็นพระคำข้าวนะคะนี่ใส่ถุงมาเลย นี่ซูมเนื้อชัดๆรายการนี้ค่ะพี่สวย สวยนะพี่นะดู ไม่แกะออกจากถุงแล้วนะน้องมาแบบไหนไปแบบนั้นเนาะพี่เนาะนี่
เดี๋ยวภาษาทุกวัน
พาคำข้าวค่ะ
ต่อกับผมก่อน
สนใจรายการนี้ทักมาได้เลยนะพี่นะ รายการที่14ค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะพี่ พระผงสุพรรณนะคะ รายการนี้ เป็นพระเนื้อดินนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ รายการที่16เป็นพระนางพญาค่ะ เม็ดแร่สวยๆเลยพี่รายการนี้เนาะนี่ซูมมาให้เห็นชัดๆนี่ที่อกเนี่ยโอ้โหเม็ดแร่เต็มไปหมดเลยพี่ดู ถูกใจทักมาได้เลยนะคะ วันนี้มีนางพญามา1รายการนะพี่นะ ใครไวใครได้นะคะ แคปรูปภาพหาน้องบัวบารมีพระเครื่องได้เลยค่ะ ชุดนี้สวยๆเยอะเลยนะพี่นะ สวยๆเยอะเลย รายการต่อไปรายการที่17ค่ะพี่นี่ โอ้องค์นี้เก่า เก่าเลย สวยด้วย สวยด้วยเก่าด้วยนะคะ นี่ ปล่อยให้พาราเบาๆค่ะ ทักมาได้เลย แคปรูปภาพค่ะ รายการนี้รายการที่17เนาะ รายการที่17นะคะ อ๋อขอโทษค่ะ แหน่ดีนะ เป็นอันนี้ คือจังหวะหมุนตัวไง ต่อไปค่ะพี่รายการที่18ค่ะ รายการที่18รายการที่18เดี๋ยวเอาเหรียญหลวงปู่หมุนมา1เหรียญแล้วกันเนาะพี่น้องนี่ โหย สภาพเดิมๆเลยพี่เหรียญหลวงปู่หมุนเนี่ย ไม่ได้ทำความสะอาดนะคะพี่นี่ หมุนค่ะ สวยมากพี่อำเภอกันทรารมนะคะ บ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะ ห่วงเป็นห่วงตันนะคะ รายการนี้รายการที่18ค่ะ ต่อไปรายการที่19ค่ะนี่ เป็นพระเนื้อดินค่ะ หลวงพ่อโตค่ะ ปล่อยให้พาราเบาๆพี่เอาไปเลี่ยมกรอบขึ้นคอได้เลยนะ เดิมๆค่ะ รายการที่19ต่อไปรายการที่20ค่ะ เป็นพาเนื้อดินเนาะนี่แปลกตามากเลยนะคะพี่ก็ปล่อยให้ราคาเบาๆเหมือนกันนะทักมาได้เลย รายการที่20ค่ะ ต่อไปรายการที่21นะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะโอ้โห หลวงพ่อเงินนี่มาไวไปไวมากๆเลยนะคะมาไวไปไวมากๆพี่ชมอ่ะอันนี้มีที่ขี้ตาด้วยนะคะแต่ว่าเขาเป็นน่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะ รายการนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่ สวยค่ะดู นี่เลย นี่เลย ใต้ก้น รายการนี้รายการที่21ค่ะพี่แคปรูปภาพได้เลยนะรายการที่21ค่ะ พี่ดูมือลองนั่งนะ นี่ ต่อไปรายการที่22ค่ะหลวงพ่อเงินค่ะ ว้าว ว้าว ว้าวสวยมาก แล้วแต่ชอบนะพี่นะ แล้วแต่ชอบถ้าถูกใจก็ทักมาปิดด้วยกันได้หรือต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแจ้งน้องได้เลยเนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่22ค่ะ นี่ ใต้ก้น สวยมากเลยนะพี่นะ ต่อไปค่ะรายการที่23ค่ะพี่เป็นรูปหล่อ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะนี่ คอตึงๆเลยพี่นี่ดูมือลองนั่งรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะใต้ก้นมีรอยจานยันแบบนี้เนาะ นี่ มีไว้สักองค์ไม่เสียหายนะคะบูชาได้เอาไปเลี่ยมยกขึ้นคอได้เลยเนาะพี่เนาะหรือจะเอาวางหน้ารถก็ได้นะคะใครอยากได้ ของขวัญ หรือที่ระลึก สามารถมาเช่าบูชาแล้วเอาไปฝากได้เลยนะคะเอาวางหน้ารถได้เลยนะพี่นะเนี่ยขนาดเขากำลังพอดีเนาะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาแบบไม่ได้ต้องการพระองค์ใหญ่โตแต่ว่าเอาแบบ คือให้ดูแบบ คือพอมองไปแล้วโอเคเรายังมีพระอยู่หน้า ด้านหน้ารถเนาะอารมณ์ประมาณนั้นนะสามารถเอาไปตั้งหน้ารถได้เลยนี่ รายการนี้ค่ะพี่รายการที่23นะ รายการสุดท้ายของ EP นี้ค่ะ รายการที่24รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่รายการนี้เหมาะกับการคล้องคอค่ะ เหมาะกับการคล้องคอเลยเนาะพี่เนาะเลี่ยมกรอบพร้อม เอาไปเลี่ยมกรอบได้เลยนี่ห้อยประคำแบบนี้เลยนี่ มือรองนั่งแบบนี้นะคะนี่ หลวงพ่อทบค่ะ ก็วันนี้นะคะน้องโบมีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆถูกใจองค์ไหนรายการใดนะคะพี่ๆรบกวนนะคะชมให้ชอบดูให้ใช่ถ้าหากไม่ถูกใจยังไม่ต้องรีบร้อนปิดไปเนาะพี่เนาะเรามีมาแบ่งปันให้อยู่เรื่อยๆนะคะทางร้านก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนกัน สะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอนถึงบ้านถึงหน้าบ้านพี่นะคะสามารถจ่ายเงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะก็วันนี้นะสนใจพระองค์ไหนรายการใดสามารถติดต่อมาได้ที่ 0620890157 เบอร์โทรด้านบนนี้ได้เลยนะคะพี่ๆ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีแต่รอยยิ้มความสุขใครค้าขายขอให้วันนี้ยอดปังๆเลยเนาะพี่เนาะใครที่มาปิดพระกับน้องโบบารมีพระเครื่องวันนี้ขอให้โชคดีที่สุดในโลกเลย สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ